เมื่อคืนคนโก้ไปคอนเสิร์ตของพี่ก้องนะทุกคนของจินรถแห่ที่พี่ก้องเคยบอกว่าอยากให้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยน้องไปเซอร์ไพรส์ จะว่าเซอร์ไพรส์ไหม ก็ไม่ได้มีใน list เนาะแต่ไปเซอร์ไพรส์อยู่จนจบงานน่ะ <laughs> ขึ้นแต่ต้นจนจบอะFC ก็เยอะนะแล้วประเด็นคือแบบว่าศิลปินเยอะมากค่ะ อินเตอร์ go inter กันทั้งนั้นเลยนะ มีทั้งจีนทั้งเกาหลีเอาสิสนุกนะฮาดีแต่บุ๋มไม่ได้ซื้อหรอกนะบุ๋มดูเอาบุ๋มก็เลยเอามาลงให้ทุกคนดูเนาะมันดูน่ารักดีมันดูสนุกเฮฮากันดีอะไรอย่างเงี้ยคนโก้เขาก็ได้ไปร่วมน้องเราได้ไปร่วมแบบ เบอร์ใหญ่ๆด้วยกับแน็กชาลีอย่างเงี้ยเขาดังมากนะทุกคน ดังยันจีนเลยแน็กของเรา คนไทยเนาะ บุ๋มก็ชอบเขานะบุ๋มชอบเขาแต่บุ๋มมาดูเขาช่วงหลังๆที่เขามีเป็นข่าวกับ สาวเกาหลีอ่ะ ตอนหลังก็ไม่ได้ดูแล้ว ดูสนุกมากดูสนุกสนานกันมากเมื่อคืนเนี้ย เอ็นดูเอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครดีด้วยศิลปินมันเยอะอะทุกคนเหมือนแย่งกันเล่น <laughs> สไตล์นั้นเหมือนแย่งกันเล่นแต่ก็สนุกค่ะพี่บัวขาวยังมาเลยเมื่อคืนนี้เอ็นดู
เวทีทั้งหมดนะครับ อยากให้ทุกคนรู้นะครับส่งเสียงดังๆให้กับพี่นุกธนดลก่อนครับผม นุกธนดลก่อน
ขอเสียงหน่อยครับ
พี่โฟร์โมสไททศมิตรครับผม
สวัสดีครับ
ไซตามะแห่งลุ่มน้ำอเมซอนครับ
สวัสดีครับ
ให้พรให้พร
หัวหน้าด้อม
อายุวันโนสุขังพารา
นี่มันงานอะไรเนี่ย
ไอ้ คอยถามนะ
ฮะ
งานอหย่าง มันเป็นงานแนวแบบไหนนี่ได้จังไหน
มันเป็นงานอะไรกูยังไม่รู้รูปแบบแผนอะไรเลยชวนมากูก็มาเนี่ย
ฮะ
คือ ก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนั่งคุยกันกินข้าวมองตากันมันผิดตรงไหนเนาะแล้วก็นั่งคุยกันทำไมแค่นั้นเอง
แล้วเอาผมมานั่งทำอะไรอะตรงเนี้ยคืออะไรบอกกันหน่อยได้ไหม
ให้ร้องเพลงแล้วก็แบบอะไรยังถนัดกว่า
โอเคเดี๋ยวเฉลยให้ ในห้องตอนนี้มีใครยังไม่มาสองคนใช่ไหม แล้ว
บอหูได้ล่ะ
ควรเสือกอยู่กับเขาไหม ก็ต้องออกมาแค่นั้นเอง
อ๋อ มากินเข่าเขาแล้วก็ต้องมาเห็นงานน้ำมันวะ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจปะ
เอา ไม่เข้าใจเฉย เอาช่างมัน เรามาฟังเพลงสนุกสนุกจากพวกเราคนละเพลงสองเพลงร้องเพลงแบบ non stop มาเต้นกันโอเคไหม เนาะ พี่ๆนักดนตรี standby เลยครับเริ่มที่พี่นุกธนดลฝั่งนั้นเลยครับผม
เพลงอะไรพี่
เพลงอะไรก็ร้องครับแฟนๆเรากินข้าวจนท้องอืดหมดแล้วครับ
เอา ให้ผมก่อนใช่ไหม
ใช่ ร้องเพลงครับผม
แล้วก็ไม่นัด
พี่เบิ้ลครับ
กูสักคำ
ชวนเพื่อนร้องเพลงหน่อยฮะ
อ่ะ มา เอาใจ FC 30ยังแจ๋ว
30ยังแจ๋วครับผมมาเลยมา
อายกย้ายใส่เอว อายกย้ายมา
พอทราบอายุควันตาน้อง นั่งทำตา90น้องอายุ30 30มายังสวย ยังตึงยังตึงตึงตังน้องเคยข้าวจังข้าวดังอโมย
เว้ย ยิ้มยังหวานเสียด้วย
ป้าป่วยก็มองตาแป๋ว อโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนลูกบวช โอ้แม่มาเปล่าเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาปัดเอามาตอน30โทแม่แก้มซองยิ้ม30ดูสิยังสวย
อายุย้ายใจมาครับ ชับชับ
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋วแจ๋วสิจนลูกบวชโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดตะน้องเอ๋ย
เอาเมื่อตอน30
โทแม่แก้มซองยิ้ม30ดูสิ
มันโยนเพียกมันมาโยนลงแบงลางมันโยนขึ้นเพียก โอ้ ชับชับ
อยากให้ทุกคนรู้นะครับส่งเสียงดังๆให้กับพี่นุกธนดลก่อนครับผม
ขอเสียงหน่อยครับ
พี่โฟร์โมสไททศมิตรครับผม
สวัสดีครับ
ไซตามะแห่งลุ่มน้ำอเมซอนครับ
สวัสดีครับ
ให้พรให้พร
อายุวันโนสุขาพารา
นี่มันงานอะไรเนี่ย
ไอ้ คอยถามนะ
ฮะ
งานนี่หยัง มันเป็นงานแนวแบบไหน
มันเป็นงานอะไรกูยังไม่รู้รูปแบบแผนอะไรเลยชวนมากูก็มาเนี่ย
คือ ก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนั่งคุยกันกินข้าวมองตากันมันผิดตรงไหนเนาะแล้วก็นั่งคุยกันทำไมแค่นั้นเอง
แล้วเอาผมมานั่งทำอะไรอะตรงเนี้ยคืออะไรบอกกันหน่อยได้ไหม
ให้ร้องเพลงแล้วก็แบบอะไรยังถนัดกว่า
โอเคเดี๋ยวเฉลยให้ ในห้องตอนนี้มีใครยังไม่มาสองคนใช่ไหม แล้ว
บอหูได้ละ
ควรเสือกอยู่กับเขาไหม ก็ต้องออกมา แค่นั้นเอง
อ๋อ มากินเข่าเขาแล้วก็ต้องมาเห็นงานน้ำมันวะ อ๋อโอเคโอเค
เอา ไม่เข้าใจเลยเอาช่างมัน คืออย่างนี้นะครับ เราเป็นจักรวาลเดียวกันแล้วขอให้ชาลีเขาได้พูดคุยกับเพื่อนเขาแป๊บหนึ่งนะครับน้องเขินจริงๆใครที่ติดตามน้องนะครับจะรู้ว่าน้องมีโลกส่วนตัวสูงมากแค่น้องมาให้พวกเราแค่นี้ก็สุดยอดมากๆปรบมือให้กับน้องขุยอันนะฮะ